นะครับ บทแรกสำหรับเรื่องคณิตศาสตร์ม หนึ่ง เล่มสองนะครับ ก็คือเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ซึ่งเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนี่ยเป็นพื้นฐานสำหรับบทอื่นๆอีกมากมาย เพราะว่าทุกบทจะต้องใช้การแก้สมการทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นสเต็ปการเรียนครับ อันดับแรกครับ มาถึงปุ๊บเนี่ย อยากให้พวกเราเนี่ยทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อน เพราะว่าแบบทดสอบก่อนเรียนเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่าเรามีจุดตรงไหนที่ต้องพัฒนาเป็นพิเศษ แล้วก็จะเห็นพัฒนาการในตอนท้ายด้วยนะ เพราะฉะนั้นซึ่งเทคนิคในการทำโจทย์พวกนี้นะครับ แนะนำเลยว่าให้เราใช้วิธีแบ่งช่องครับ เป็นอดีตปัจจุบันอนาคตครับ ขอเขียนแถวนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันก็ปจบครับ อนาคตก็อนคครับ อดีตปัจจุบันอนาคตนะครับ
ก็เลยบวกครับ
ซึ่ง
ถ้าพูด
สองส่วนห้าก็สองส่วนห้าครับ ของราคากางเกง ซึ่งกางเกงตัวเท่าไหร่ครับ กางเกงตัวละร้อยเท่าไหร่นะ
สามสิบห้าบาท
ร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ แสดงว่าสองส่วนห้าของกางเกงก็คือสองส่วนห้าคูณกับ
คูณหนึ่งร้อยสามสิบห้า
หนึ่งร้อยสามสิบห้าครับ ซึ่งคูณกันออกมาแล้วก็ได้เลขเลขหนึ่ง แต่พอบวกกันปรากฏว่ามีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท เพราะนั้นต้องคิดเลขออกมาให้เรียบร้อยนะครับ เอาห้ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้าลบกัน ไม่ใช่ลบกันต้องตัดกันนะครับ นั้นหลักการเรียนของวิดีโอชุดนี้ก็อย่างที่บอกไป ควบคุมเวลาเอง และต่อต่อไปถ้าเรียนวิดีโอไหนกับพี่ก็ควบคุมเวลาให้คล่องนะ เอาละก็ขอบ๊ายบายกันตรงนี้ละกัน ไว้เจอกันในคอร์สถัดไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย